โอ้ย งามใส้อีกแล้วเด็กผีก่อนเกมแดงเดือดมีเรื่องให้ต้องลุ้นซะแล้ว เพราะว่านักเตะตัวหลักหนึ่งคนบาดเจ็บอาจจะลงสนามไม่ได้ โอ้ย โดยล่าสุดมีข่าวไม่ค่อยสู้ดีมาให้เด็กผีได้กังวลอีกแล้ว เพราะมีรายงานข่าวจากเดลี่เมลว่านักเตะคนสำคัญในตำแหน่งกองหลังอย่างราฟาเอลวาราน อาจจะต้องทดสอบความฟิตก่อนเกมแดงเดือดที่จะเจอกับลิเวอร์พูลคืนนี้ 5 ทุ่มครึ่งว่าเจ้าตัวจะพร้อมลงสนามหรือเปล่า ทำไมเนี่ย ซึ่งทางกองหลังอดีตทีมชาติฝรั่งเศสมีอาการบาดเจ็บที่ขาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และตอนนี้เขาจะเข้ารับการประเมินหลังกินมื้อเช้าในวันอาทิตย์ซะก่อน ว่าอาการจะหนักหนามากน้อยแค่ไหน พอที่จะลงเล่นหรือเปล่า ขอให้ไม่หนักนะจ๊ะ ซึ่งทางเอริกเทนฮากและสตาฟโค้ชของแมนยูก็คาดหวังว่าวารานจะพร้อมลงสนามได้ แต่ถ้าหากเขาฟิตไม่ทันจริงๆ แฮร์รี่แม็กควายและวิกตอร์ลินเดเลิฟก็พร้อม standby อยู่แล้ว ตอนแรกก็กังวลนะ แต่ตอนนี้กังวลหนักกว่าเดิมอีก หรืออีกหนึ่งทางเลือกก็คือไปใช้บริการของลุคชอให้มายืนเซนเตอร์อีกครั้ง เนื่องจากแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษรวมไปถึงจาดอนซานโชทั้งคู่ฟิตพร้อมทันเกมแดงเดือดพอดี หลังจาก2คนไม่มีชื่อในเกม FA ครับที่เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ แบบนี้ค่อยหายกังวลนิดนึง เอาเว้ยเด็กผีจงเชื่อมั่นในการตัดสินใจและการแก้ไขปัญหาของบอสใหญ่เอริกเทนฮากดีกว่าโอ้คนนี้แก้เกมเก่งไว้ใจเขาได้ไม่ต้องกังวลกันมาก ถึงวารานจะลงไม่ได้แต่คนอื่นก็พร้อมลงแทนจะส่วนทางลิซันโดมาติเนสก็ตามภาพสุดท้ายเลย คงอยากจะเดินเข้าไปตะโกนใส่หน้าของวารานว่ากลับมาให้ได้นะพี่ชาย ผมไม่อยากยืนคู่แม็กควายประมาณนั้นแหละ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ กดหัวใจให้ด้วย คอมเมนต์กันเข้ามานะ เป็นห่วงแค่ไหนไม่มีวาราน เจอกันเด็กหงแดงเดือด